มีสักร้อยคนเนี่ยสมมติถามว่า อี ยู คืออะไร ผมบอกว่า ถามว่า ไอ ยู ยู คืออะไร อี ยู คืออะไร ชาวประมงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าตอบไม่ได้อะ
รัฐบาลเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันส่งผลถึง อี ยู อี ยู ให้ยกเลิก ใบเหลือง ตอนนี้เป็นใบเขียวแล้วพี่ แล้ว ชาวประมงเป็นไงพี่ กับไอ้ผลงานรัฐบาลไฟเขียวเนี่ยครับ
อ่า ไอ ยู ยู คือการทำการประมงผิดกฎหมาย อี ยู คือกลุ่มประเทศ กลุ่มประเทศ อี ยู เนี่ยมีแค่ ยี่สิบ กว่าประเทศเอง นะครับ เพราะฉะนั้น รัฐเนี่ย ไปแคร์กลุ่มประเทศ ยี่สิบ กว่าประเทศ รัฐไม่มีปัญญาไปดูแลอีก สองร้อย ประเทศเหรอ ทำไมเราไปขายอีกอีกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศอ่ะ เราก็ไปดูแลที่อื่นได้อ่ะ เราทำการตลาดที่อื่นสิ เราอย่าไป เราต้องมีไหวมีพริบในการต่อสู้ไหมอันนี้ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยเหมือนผมไปว่ารัฐ อ่ะเหมือนผมเป็นเป็นปรปักษ์กับรัฐไม่ใช่นะผมไม่ได้เป็นปรปักษ์กับรัฐเพียงแต่ผมมุมมองของผมผมว่า เฮ้ย เรา เราเอาใจเขามากเกินไปหรือเปล่า นะครับเขาขอเก้าให้สิบหรือเปล่าหรือเขาขอแค่เก้าให้ไปยี่สิบ เราให้เขาเกินหรือเปล่าประมงพื้นบ้านเนี่ย มันไม่ได้มี อะไรที่เกี่ยวข้องกับ อี ยู เลยนะ อี ยู ไม่ได้ มากำหนดเรื่องของประมงพื้นบ้าน นะครับแค่เรามีแค่เราสามารถควบคุมปริมาณเรือของประมงพื้นบ้านได้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องถึงขนาดลงรายละเอียดไปต้องเก็บว่ามันจะต้องทำเครื่องมือไอ้นี่แบบนี้ต้องทำเครื่องนี้มันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับปล่อยไปตามวิถีนะครับอะไรที่มันน้อยลงเดี๋ยวมันจะเลิกไปเอง
ภาครัฐเนี่ยเขามองว่ากฎหมายตัวนี้ดีแล้ว มันผ่าน อี ยู อะไรหมดแล้วพี่ คราวเนี้ยเอ่ออะไรบ้างพี่ตอนนี้ ตอนนี้เลยนะครับ ที่เป็นปัญหาต่ออาชีพประมงต่อการประกอบอาชีพของพี่
เอกสารบ้างในเรือบ้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผิดในเรือแล้วซึ่งจะเป็นโทษปรับที่ค่อนข้างแรงฉะนั้นทำให้ทำให้ทำให้ชาวประมงเนี่ยได้รับผลกระทบตรงนี้มากนะครับผมอยากให้มองถึงมองถึงความปลอดภัยของคนเป็นหลักมากกว่าอย่างเช่นว่าเรือเล็กก็ควรอยู่ใน รัศมีความปลอดภัยให้นึกถึงความปลอดภัยของคนมากกว่าไม่ใช่ไปห่วงถึงทรัพยากรโดยไม่สนใจทรัพยากรมนุษย์ที่เราควรจะต้องดูแลเขา ถ้าออกกฎหมาย ก็ อยากจะให้นึกถึงนึกถึง ชาวประมงเป็นตัวตั้งว่าเขามีศักยภาพแค่ไหนไม่ใช่เอาเครื่องมือมาเป็นตัวตั้ง เอาชาวประมงมาเป็นตัวตั้งแล้วการควรจะกระจายอำนาจมาสู่แต่ละจังหวัดนะครับให้แต่ละจังหวัดพิจารณาเครื่องมือของเขาแต่ละจังหวัดซึ่งมีความแตกต่างในด้านของภูมิประเทศอย่างนี้ดีกว่านะครับ
เรื่องของการออกไปจับสัตว์น้ำไกลๆอะไรเงี้ยพี่ เอ่อพี่เคยไปบอกหรือไปร้องเรียนที่ไหนมาบ้างไหมครับ แล้วมันเป็นผลยังไงแบบไหนไหมครับคำเสียงตอบรับที่กลับมา
อ่าสมาพันธ์เนี่ย ผมก็รู้จักแค่เผินๆก็คือรู้จักในนามของเวลากรมประมงเรียกประชุมอะไรเนี่ยนะครับผมเนี่ยพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไปเรียกร้องข้อกฎหมาย ให้มันสอดคล้องกับ กับอาชีพนะครับพวกผมก็ไปแสดงตัวว่าเนี่ยผมเป็นประมงพื้นบ้านนะผมเดือดร้อนเนี่ยผมเดือดร้อนเรื่องนี้ผมก็ไปถึงในประกาศที่ที่เราได้รับผลกระทบเนี่ยท้ายประกาศเขียนรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นคนลงนามเอาเราก็ไปหารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเรา คือเราไปเรียกร้องทุกหน่วยงานสุดท้ายก็ช่วยเหลือเราไม่ได้เพราะว่าในเวทีประชุมก็จะมีสมาพันธ์เป็นเป็นกลุ่มที่ ต่อต้านเรา แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นตัวแทนประมงพื้นบ้านผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าคุณเป็นประมงพื้นบ้านทำไมคุณไม่เห็นช่วยเหลือพวกเราเลยแล้วเราไม่ใช่ประมงพื้นบ้านหรอ อ่าผมก็สงสัยว่าอ้าว พวกผมเนี่ยอย่างเรือผมเนี่ยนะครับ สองจุดแปด ตันกอสเนี่ย คุณเรียกประมงพื้นบ้านไหมคุณเรียกเรือผมว่าอะไร นะครับ ในขณะที่ผมเรียกร้องบอกว่าผมขออยู่ในเขตทะเลชายฝั่งเนี่ยสมาพันธ์บอกว่าเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยออกไปได้ถึงยี่สิบกว่าไมล์ทะเล เรือผมใช้มาตลอดอายุเรือเลยก็ว่าได้นะยังไม่เคยออกไปนอกสามไมล์เลยทำไมเขาถึงบอกว่าเฮ้ยเรือออกไปได้ตั้งยี่สิบสามสิบไมล์ คือ วันนี้อย่าเอาที่อื่นมาคุยกับตรงนี้เพราะเรือตรงนี้ก็อยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ออกไปหากินที่อื่นถ้าถ้าเป็นที่อื่นผมยกตัวอย่างอย่างอย่างเพชรบุรีเนี่ยอ่า พ่อผมว่าคนเพชรนะ คือเรือที่หาดเพชรบุรีเนี่ยเขาจะเป็นป่าชายเลนเนาะ พอเวลาน้ำลงแบบเนี้ยนะครับมันก็จะไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับเพราะชายหาดเขาก็จะไกลมากเลยอันนั้นอ่ะก็จะมาเปรียบกับเราไม่ได้แต่อย่างของเราอ่ะเดินไปแค่ยี่สิบเก้าก็ถึงทะเลละ เคยมีระเบียบนะเคยมีเจ้าหน้าที่ เคยมีเจ้าหน้าที่ประมงเนี่ยเข้ามาหาเราตอนนั้นเราครอบทำเรือครอบอยู่ชายฝั่งเราก็ทำการประมงเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันอ่ามันผิดหรือมันถูกอะไรนะครับ ประมงก็บอกว่ามันผิดนะอ่ามันผิดก็ชาวบ้านเขาทำมาก่อนน่ะมันกฎหมายมันออกมาทีหลังอ่ะ นะครับทีนี้มันอ่ะบอกว่ามันผิดอ่ะผิด ก็มีคนหนึ่งเชื่อบ้างคนหนึ่งไม่เชื่อบ้างไอ้คนที่ไม่เชื่อออกไปสุดท้ายโดนจับ โดนจับพอขึ้นฝั่งมานะครับ ชาวประมงก็มาล้อมรถเลย ล้อมรถเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงก็เอาพวกเราไปไม่ได้ อย่าจับจับไม่ได้เราไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุเจ้าหน้าที่ก็เลยมาชี้แจงกับเราว่า เอาอย่างนี้ไหม เรามาตั้งโต๊ะเจรจากัน หาทางออกร่วมกัน ก็ก็ไปเจอเวทีเจรจาไปสู่เวทีเจรจา ไปสู่เวทีการพูดคุย ทั้งในระดับ ตำบล ระดับอำเภอนะครับสุดท้ายไปถึงจังหวัด ก็ไม่เกิดผล เพราะว่าประกาศตัวที่ ตัวที่ส่งผลกระทบกับเราคือประกาศกระทรวง นะครับ เราก็ไปร้อง ต่อจังหวัดนะครับพาคนไปเนี่ย หลายร้อยคนไปร้องที่จังหวัดนะครับพูดง่ายๆเหมือนก่อม็อบแหละ ไปพาม็อบไปจังหวัดไปปิดศาลากลางเลย อ่าเราไปปิดศาลากลางเลย ก็ สุดท้ายจังหวัดบอกทำอะไรไม่ได้ จังหวัดบอกเรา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 ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นประกาศของกระทรวงเราทำได้แค่เพียงส่งต่อเป็นได้แค่สะพานบุญ <laughs> เป็นให้เป็นให้ไปรษณีย์ส่งสารนะครับ เขาก็ทำได้แค่นั้นเราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้า ในเมื่อในเมื่อในเมื่อทำได้แค่นี้ก็ได้เรายินดีเข้าสู่กระบวนการที่คุณจะ จะจะช่วยเหลือ จังหวัดก็เลยตั้งคณะกรรมการประมงประจำจังหวัด เรียกประชุมนะครับพวกเราก็เลยผ่านคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดพิจารณา คณะกรรมการประมงจังหวัดก็พิจารณาเห็นชอบว่าสมควรอ่าเนี่ยเรือขนาดนี้มันเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินเขาเห็นสมควรให้ทำในเขตทะเลชายฝั่งอันนั้นเป็นมติของจังหวัด แต่มติของจังหวัดมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไม่สามารถออกใช้เป็นกฎหมายได้ในในขณะที่ประกาศที่สูงกว่ามีอำนาจสูงกว่า บังคับอยู่เพราะงั้นก็เลยต้องเป็นได้แค่ ไปรษณีย์ส่งสารต่อไปเอามติ คณะกรรมการประมงจังหวัดนั้นน่ะส่งต่อไปยังกรมประมง แล้วตั้งแต่ส่งต่อไปนั้นก็เงียบหายไปเลยจน นานหลายปีก็ไม่ได้มีผลตอบรับกลับมา จนเราก็ สู้กันมาตลอดกับทุกเรื่องเวลาเรากรมประมงเรียกประชุมเราก็จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องนี้สักทีนะครับ จนครั้งหนึ่งนะครับ ชาวประมงก็ไปเรียกร้องที่หน้ากระทรวงเกษตรบอกว่าเอ้ยวันนี้นะครับชาวประมงเดือดร้อนกันจนไม่ไหวแล้วนะ กับกฎหมายที่ภาครัฐออกมาเยอะแยะมากมายเนี่ยประมงพาณิชย์บ้างประมงพื้นบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเราก็ไปเรียกร้องหน้ากระทรวงเกษตรครั้งนั้นก็มีคนไปประมาณ สองหมื่น คน สองหมื่น กว่าคนนะครับ รัฐก็ออกมารับฟัง พอมารับฟัง อีกอาทิตย์หนึ่งผ่านไป ชุดที่มารับชุดที่มารับฟัง ถูกเปลี่ยนตำแหน่ง พอเปลี่ยนตำแหน่งพวกเราก็เคว้งคว้าง ไอเอกไอไอเรื่องที่เขารับฟังนั้น หายไปไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ หายไปเลย แล้วสุดท้าย ทุกอย่างก็กลับมาสู่เรื่องเดิมคือปัญหาเดิมๆการแก้ไขไม่เกิดขึ้นนะครับนี่ แล้วผมก็มองว่า ผมความรู้สึกผมนะ เรื่องแค่นี้กับเรือลำแค่นี้ รัฐทำไมไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาให้เราเลย เราร้องเนี่ย คุณควรจะเห็นใจเราบ้างสิคุณควรจะเข้าใจเราบ้างสิว่าเราเดือดร้อน กับประกาศฉบับนี้นะครับแก้สักนิดหนึ่งหรือกระจายอำนาจลงมาสู่คณะกรรมการจังหวัดก็ได้ให้เขาพิจารณาว่าเอ้ย อ่าในพื้นที่เขาเนี่ย พิจารณาในรายจังหวัดได้ไหมเอาเรื่องของเรื่องของเรือขนาดนี้ไม่ต้องไปเป็นวาระแห่งชาติหรอกไม่ต้องเข้าคอรอมอหรอกไม่ต้องไปผ่านคณะชหนึ่งชสองชสามอะไรหรอกนะครับ เอามาคุยกันแค่ในจังหวัดก็พอไอ้เรื่องเรือแค่นี้ อี ยู มันก็ไม่ได้กระทบ อี ยู เขาไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ด้วยซ้ำคนของเราเนี่ยรัฐเนี่ยทำร้ายประชาชนมากเกินไปหรือเปล่า นะครับสิ่งที่เรามองเนี่ยเขากระทำเรามากเกินไปหรือเปล่า เราเนี่ยไม่มีกำลังจะไปสู้กับเขาหรอกแค่น้ำมันเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยมันก็หลายบาทแล้วเราจะไปสู้อะไรกับเขา นะครับแค่แค่แค่เขาเรียกประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของเราแล้วนะครับ กรุงเทพไม่ใช่บ้านเราแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะไปนะครับเราแค่อยากมีอาชีพในบ้านของเราแค่นี้ เราแค่อยากมีอาชีพอยู่หน้าบ้านของเราเนี่ยนะครับ นะครับสมาพงสมาพันธ์นี่ตั้งขึ้นมาบอกว่าเป็นตัวแทนของประมงพื้นบ้านเนี่ยคุณหยุดบทบาทคุณไปเถอะคุณจะไปทำอะไรที่ไหนก็ไปทำแต่ขอพื้นที่หน้าบ้านเราได้ทำกินหน้าบ้านเราเนี่ยขอแค่เนี้ยนะครับ คุณไม่ต้องมาร้องขอบอกว่าเอ้ยเอ่อ อ่าตรงนี้เป็นทำลายทรัพยากรตรงนั้นทำลายทรัพยากรโอ้โหทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับพื้นที่ทะเลเนี่ยออกทำกินไปได้ถึงสองร้อยไมล์ทะเลเราขอแค่สามไมล์ทะเลเนี่ยทำไมทำไมให้กันไม่ได้ นะครับ ทำไมให้กันไม่ได้แค่เนี้ย
พี่คิดว่ารัฐ ออกกฎหมายเนี้ยเขาทำถูกไหม
ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมเนี่ย ไม่ถูกเลย รัฐเนี่ย ความหมายของรัฐเนี่ย มีหน้าที่ดู เป็นพ่อบ้านนะ ยกตัวอย่างง่ายๆรัฐเป็นพ่อบ้านรัฐจะต้องปกครองลูกจะต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกทุกๆคนในบ้าน วันนี้ ถ้าคุณจะปกครองชาวประมงคุณบอกว่าเอ้ยเครื่องมือไอ้นั่นน่ะมันดีมันคุณนั่นคือคือลูกอีกคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณดูแลลูกคนหนึ่งดีคุณต้องดูแลลูกอีกคนหนึ่งดีด้วยคุณไม่ใช่ส่งเราไปตายในในนอกสามไมล์ทะเลคุณต้องปกครองลูกให้เท่าๆกันคุณต้องรักลูกให้เสมอเหมือนกันทุกๆคนวันนี้คุณมีลูกห้าคนคุณก็ต้องรักลูกเท่าๆกันไม่ใช่คุณบอกว่าเอ้ยไอ้ลูกคนนี้มันเกเรจังเลยว่ะมันมัน เอามันไปอยู่ไกลๆ เราไม่รักมันแหละ ไม่ได้ นะครับ เขาก็ลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะปามลูกไอ้คนเกเรเนี่ยคุณก็ต้องมีวิธีปามของเขาแต่มันคุณไม่ใช่ผลักไสให้ลูกคนนี้ไปตายหรือคุณก็ต้องไอ้ลูกคนที่ดีอยู่แล้วคุณก็ต้องมีวิธีดูแลลูกคนที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปหรือให้ทรงตัวอยู่ในขณะนั้นก็ยังดีนะ แต่ก็เฉดเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะครับรัฐไม่ควรรังแกประมงนะครับผมนะ เคยนั่งอ่านพรกประมงที่เขียนมาแบบ ไวมากอะ่ะ ตอนนั้น อี ยู ได้ใบเหลืองมาแค่ไม่กี่เดือนออกพรกมาเลย เพื่อแก้ใบเหลืองของ อี ยู เปิดเปิดมาหน้าแรกเลย เปิดมาหน้าแรกเจอเลยครับพรกฉบับนี้เพื่อดูแลชาวประมงพื้นบ้านโอ้โหดูแล้วสวยหรูมากเลยแล้วพวกผมอ่ะใช่ประมงพื้นบ้านไหม พวกผมเป็นประมงพื้นบ้านแต่เขาดูแลไหม เนี่ย เนี่ยผมบอกว่าคุณกำลังทำร้ายชาวประมงอย่างแท้จริงเลย
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป